สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคามทุกท่าน วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี ตามมติองค์การสหประชาชาติ ได้กำหนดให้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะเป็นประเทศสมาชิก มีความมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด อย่างจริงจังและต่อเนื่องร่วมกับประชาคมโลก ที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐได้ดำเนินงานด้วยความทุ่มเท อย่างสุดกำลัง ในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ด้วยการสกัดกั้นและปราบปราม จนสามารถจับกุมผู้ค้ายาเสพติดและขยายผลไปสู่การยึดทรัพย์สิน ที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก ในส่วนของการป้องกัน เริ่มจากการปรับสภาพแวดล้อมชุมชนให้มีความปลอดภัย และสร้างการมีส่วนร่วมเฝ้าระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้เสพรายใหม่ รวมทั้งการบำบัดรักษา นำผู้เสพเข้ารับการบำบัดรักษา ทำให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนลดลง โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอตำบล หมู่บ้านชุมชน เพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายคือสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน ทุกระดับที่ได้ร่วมกันบูรณาการการทำงานอย่างทุ่มเท เสียสละเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดให้หมดไปจากหมู่บ้านชุมชน ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้ พี่น้องประชาชนทุกคนถือเป็นกำลังสำคัญ ในการมีส่วนร่วม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเนื่องในโอกาส วันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2564 นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระบรมธาตุนาดูน พระกันทรวิชัย ตลอดด้วยเดชะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ขอได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดทุกคน ประสบความสุข ความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่จะร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป